สวัสดีค่ะ ภาษาอีสานวันละสองสามคำมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับสาวย้อคนคิดคำไม่ดีค่ะท่านผู้ชมคะมองดูสิคะบริเวณรอบๆ สวยงามมาก น่านั่งพักผ่อนมากนะคะท่านผู้ชมเคยจำได้ไหมคะคำว่าหิมน้ำแปลว่าอะไร ทุกท่านคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ที่ผ่านมาเคยนำเสนอไปแล้วนะคะคำว่าหิมน้ำแต่วันนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะผ่านมาเห็นเขานั่งคิดเบ็ดกัน เคยได้ยินไหมคะคำว่าคิดเบ็ดหรือซิดเบ็ดภาษาอีสาน ภาษากลางแปลว่าอะไร ใครทราบบ้างเอ่ยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ แต่ก่อนจะให้คอมเมนต์ก็เดี๋ยวจะ เล่าแปลให้ฟังก่อนนะคะว่าหมายถึงอะไร ซิดเบ็ดหรือคิดเบ็ดนะคะ ก็แปลว่าตกเบ็ดนั่นเองค่ะท่านผู้ชม หรือว่าท่านใดหรือว่าท้องถิ่นอื่นที่มีความหมายอะไรที่ใกล้เคียงกับคำว่าซิดเบ็ดลองคอมเมนต์เข้ามาว่ามีความแตกต่างกับคำภาษาญ้อของสาวย้อบ้างไหมคะ แต่ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมนะคะกดหัวใจน้อยๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ